แค่เลขมันรันเฉย
ทางบัตรกะรุ่นรางวัลได้ครับบัตรกะเก็บไว้ได้ครับ เวลามาเบิ่งมาเที่ยวงานผมเป็นปวดเลยเก็บไว้ได้เก็บไว้เป็นที่ระลึกเก็บไว้
อุ๊ย แม่หน่อยอ่า
ร้อยยี่สิบบาท
หลากินตำบักหุ่งจนอิ่ม
รางวัลตอนนี้ตั้งไว้หนึ่งรางวัลก่อนครับหนึ่งหมื่นบาท
กับไผ่กับคนใด
โบลูนั่นมันเลยโบลู
กลุ่ม
อ๋อพอได้แล้วบ่
ตรงมีลูกเดียว
เราไปเห็นอย่างหัว
เขาจี้ดีกว่า
เอาแต่ปิดวงต้องทำใจเปิดรับสมัครผัวใหม่อีกแปดอัตรา
กันกันกันจีได้เซิร์งมือแต่เปิดวงกับปิดวงบ่เอาแม่มันได้
จะได้แต่ละฉาก
แปดอัตรารับสมัครผัวใหม่
รับสมัครผัวใหม่แปดอัตรา
นี่แหละผมที่คุณเขาอะ
เอามาไว้เติมโดยเฉพาะ เพราะว่า
นี่
ทำงานหาเงิน
นี่นี่นะครับระบาด
จองเลยเลย
มาจะได้ไปที่มือเด้อ
พิมพ์ของความมาไว้เลยครับ
มารวบผมออก
แม่นค่ะฝากให้ด้วยค่ะ
ใส่แขวไปเลยบ่
ธันวา
ขอพ่อแม่ที่ตอนนี้สามารถจองบัตรได้แล้ว
แล้วมือใส่แขวพี่แขวปอบไหม
บัตรราคา
แถวมีหลายแบบนะ
นะคะค่ะส่งเลยค่ะ
ยิงมาด้วย
เหนียวบ่จ้ะ
นาที FC พ่อเป็นสปอนเซอร์ทำฟัน
ไหนยิงยิงพันดู
สำหรับคนที่สะดวกก็สั่งเนาะค่ะหรือว่า
ผู้ใดผู้ใดเมียนอยู่ผู้ใดเมตตากันสนับสนุนได้นะคะ
บัตรแข็งรุ่น
ไหนไหนลอง
รางวัล
ยิ้มดู
ลุ้นรางวัลได้
สวยมากเลย ฟันฟันเหมือนอะไรไฟไม่ผ่าเลย
เครดิตเป็นคนสั่งก่อนแล้วก็พี่น้องบ่ได้บ่ได้มาเที่ยวงาน สามารถซื้อบัตรรุ่นรางวัลที่บ้านได้ครับถ้าจะแจ้งให้คนอื่นเบิ่งก็คนที่รับแจกไปก็บ่ได้รุ่นรางวัลครับ
สูงสูงสูง
แต่คนที่ซื้อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มานี่ลูก
พ่อแม่เดียวกันวะเนี่ย
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้อย่าอย่ามาใกล้ฉันนะ
เออตัวนี้ตัวเมียบอก
อย่างนี้ครับระบบแสงสีเสียง
หวาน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 
แล้วก็ใช้ของเรื่องไทยออกที่เรื่องคือเปิดเพลง
เดี๋ยวมาลาบอกนะ
โชว์ระบบแสงสีเสียง
โอ้เจ๊
พี่น้องมาเตเว่นครับหนังเรียนเตเว่นเลยเปิดเพลงเตเว่นหนังเรียนจบแล้ว
เล่นเลย
หมอลำต่อเลยครับ
ปอยตะกินนุ่มบ่
เรามีพระเอกออฟสุรพลมา รอบที่แล้ว
พระเอก
เอ้าหมาแดงคือหลายแต่พอที่ตา
เออสามสามคน
อ๋อเสียงกันไปเลยแสดงว่าลูก
แต่วัวแดงคือหายากหมาแดงคือหลายแต่
ร้อยกินสามมื้อสิเขาได้
ลาละอายุเท่าใดแล้วสองปีไป
มาเดียงมาเดียงสองปีติตัวทึกมาเลยด้วยเนี่ย
โอ้ยมีแต่หมาแดงเถือะ
เออตัวแม่ตัวแม่ตัวนึง
เมื่อเมื่อไหร่ก็รู้ว่าเป็นตัวเมีย
ตัวนี้เนาะ
ฮะไหนบ่รู้
กระเทยดิขนาดเป็นกระเทยเลยสิฮู้บ่
เอาเอาหา
เอาตัวนี้ตัวผู้หรือตัวเมีย
ใช่
โอ้ยมันจัดการเด่น
ตัวนี้ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
ว่าแต่ว่ามีแต่สี
ตัวผู้ตัวผู้
เอาก็รู้ว่าเป็น
วันนั้นไม่กระเทยเดี๋ยวเจ้าสิฮู้บ่
บ่มีแล้ว
เอซี่เหรอมาเดียงซี่โตแล้ว
สี่ตัว
เอา
นี่แสดงว่าเหลี่ยมมันเข้มเติมด้วยเนาะเพราะมันออกมา
สีแดงไปเลยแดงไปเลยนี่
เออ
มีลูกผมบ่เนาะมีลูกบ่บ่
มีลูกหลาน
อย่างเอาตัวเทิงเด้อมันแห้งกว่าตัวหลัง
เบิ่งแม่มีบ่
อันนั้นเป็นเนื้อควายเด้
นั่นแหละได้ให้ไปสวดแม่อยุเฮียนแน่
เมื่อวานค่ะ เมื่อวานมี
ครับฝากพี่น้องอย่าลืมจะพลาดครับวันที่สามสิบธันวาคม
วันนี้
แล้วก็มี
พี่เก่งลงแล้วเหรอ
กูปิดไปได้ก่อนพนน
กูปิดคือวันที่หนึ่งหอดวันที่หกครับ₺าเพลินออนไลน์
เราพาได้เห็นลูกเราจะแย่
หกเหมาเหมาหามือกันแต่หกมือกันแม่น
มันเอาเก็บลูกละหาบาท
วันละหนึ่งร้อยสามวันเมน
ใส่คนละเครื่องก็บ่ได้
คือ₺าเพลินออนไลน์
ทางร้านเรายังไม่ได้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะคะ เดี๋ยวเฟสสองนี้จะพยายาม
สามมือกัน
สมัครให้ทัน
แปด
สองบาทแต่ว่าลูกไหล
ผักสาวน้อย
จ้า เอาเลยจ้า เขาปุ้นบรูของพี่ๆเพิ่นกิน
อย่าลืมครับซื้อบัตรสามารถลุ้นรางวัลได้
กินรอดของไผก็กินรอดจ้า
กินเลยจ้า กินเลยจ้า
ได้สี่อย่าง
โอ้อันนี้คืองามนะ
ได้เบิ่งหมอลำพร้อม ได้เบิ่งหนังพร้อม ได้เฮ็ดบุญพร้อม ได้ลุ้นรางวัลหนึ่งหมื่นพร้อม
ได้ให้กำลังใจน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะ
บัญชีบัญชีบัตรแล้วก็บัญชีทำบุญแบบของงานกฐินเลยครับ อันเดียวกันเลยคนละบัญชีครับแล้วก็บัญชีมาอะไรกับอีกบัญชีหนึ่งเดี๋ยวมันจะปนกัน
ฝากในเด้อค่ะเด้อรอบนี้สิบอกว่าเขามีเซอร์ไพรส์พร้อมแต่บ่บอกว่าเป็นอีหยัง
ฝากหรือขาย ฝากหรือขาย
ขาย
โอ้ดี
ขายค่ะ
ว่าฝาก
ฝากขายในเด้อค่ะ ผู้ใดผู้ใดที่เห็นคลิปนี้แล้วสามารถไปบอกต่อได้ว่าให้มาซื้ออยู่เพจพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
พี่น้อง
เซอร์ไพรส์ของเซอร์ไพรส์เลยล่ะบ่บอกดอกให้ว่าพ่อแม่ FC มากหนางานเอา
นี่
ว่าคืออีหยัง
อุ้ย
ผมใกล้แล้วครับ
อีกหนึ่งเดือน
อีกหนึ่งหนึ่งเดือน เดือนหน่อยๆสถานที่หมองเก่า
เจอกัน
แต่ว่ารอบนี้ผมมีต้มครับรอบนี้สถานที่อย่างดีเลยครับ
บรรยากาศช่วงพัก
พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ตอนนี้รอ รอแสงหมด รอมืดต่างๆนานาพี่พี่ๆกินข้าวหรือยังคะเนี่ย เรียบร้อยแล้วครับ
ดีครับ
ดีกับดีกับ
กินข้าวหรือยัง
กล้องชนกล้องครับ กล้อง
กินข้าวหรือยัง
ชนกล้องครับกินแล้วครับ
ครับ
กินข้าวปุ้นครับ
โอ้ไม่ชวนเลยครับ
กินข้าวปุ้นกับปลาแดกครับแซ่บมากครับ
ไม่ชวนเลย ไม่ชวนเลยครับ
อร่อยมากเลยครับ กินรุ่นเดียวครับไม่แบ่งครับ เอ้า มาตอนไหนก็ไม่รู้คุณครู
มาเป็นกำลังใจให้น้องลิงค่ะ
ว้าวคุณครูอ้อมน่ารักปุกๆเลย
อู้แน่นอนอีหลีป่ะ
แม่หอบหอบหอบสมพักมาฝากไอ้
หอบ
เพียงไหมเพียงไหม
หอบ หอบหอบฝันสมผักมาฝากฝัน
อุ้มส้มผักมาฝาก
อุ้มส้ม
ส้มผักมาฝาก
กองหอบฝัน
เออนะคะ
อ๋อ มีวิธีหมอบตัดเล็บบินมานี่
มีพิธีหมอบพร้อม
ไอ้เรามักเนาะ
มันซ้อนแยงไหมป้าเสียงขวดโคกไหมเป็นตาแสบแท้
มืออื่นเป็นพอดีมืออื่นกับสิบ่ให้ไหนเพราะ
เอา
ว่าขั้น
ให้มือนี่แต่ว่าบ่ท่านได้ให้กินเด้อค่ะ
อ๋อกินได้แล้ว
อ๋อ
อันนี้ไม่เผ็ดแล้วแต่คน
กิมจิ
กิมจิ Orange Festival สมผัก
เฟสเทเบิล
Orange Festival สมผักอันนี้ตลกนะ.